ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุคูสุขคนเด้อครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อครับพี่น้องครับผมฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วกกกอกซิตี้ป้ายอย่างรีสอร์ทโฮเทลวิลเลจ <laughs> เพิ่งมาถึงนะครับตอนนี้ บ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะครับผมบูมน้อยต้องกราบขอโทษ FC ด้วยนะครับผมที่บอก FC ว่าจะเอามาให้วันที่ยี่สิบเจ็ดเช้าแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าพ่อตาบูมแกเป็นช่างโรงสีนะครับแกผลิตโรงสีข้าวแล้วทีนี้แกก็เป็นช่างซ่อมโรงสีบูมน้อยพาพ่อตาไปซ่อมโรงสีอยู่ไกลนะครับก็เลยมามาถึงค่ำต้องกราบขอโทษ FC ด้วยนะครับแต่ก็ถือว่ามาเนาะวันนี้เนาะนะครับบูมน้อยพยายามที่จะรีบเร่งมาโดยด่วนนะครับแต่ปนากับคำอยู่พี่น้อง อันนี้เป็นเสื้อของ FC ที่เหมาเสื้อกันหนาวที่ซื้อเสื้อกันหนาวช่วยบูมให้เอามาแจกอ่าพี่ๆยูทูบเบอร์มีหลายคนนะครับผมหมวยหมวยหมวยนะปู่นะ มียูทูบเบอร์หลายคนที่ฝากมานะครับเออมี FC หลายคนที่ฝากมานะครับบูมน้อยเขียนชื่อไว้หมดนะครับ เขียนชื่อไว้เบิร์ดสุคนนะครับผมบ่ว่าสิเป็นของ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้จะเป็นรายชื่ออ่าสำหรับอ่าสมทบสร้างองค์ปู่นะครับผมอ่านรายชื่อก่อนพี่น้องครับผมบูมน้อยจดไว้ทุกคนนะครับผมเพราะฉะนั้นบูมไม่อยากให้มีดราม่าถ้า FC คนไหนที่ดูคลิปบูมทุกคลิปสามารถย้อนไปดูได้เลยว่าบูมน้อยจดไว้ทุกคนใครเอามาบริจาคสมทบสร้างองค์ปู่บูมน้อยจดไว้ทุกคนนะครับผมแล้วนำส่งทุกบาททุกสตางค์นะครับเพราะฉะนั้นขออย่ามีดราม่านะครับใครสงสัยอะไร add ไลน์มาหาบูมได้เลยศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง เจ็ด เจ็ด สอง สอง สี่หรือโทรมาได้นะครับที่บูมพูดไว้เพราะว่าบูมไม่อยากให้มันเกิดกระแสดราม่าเหมือนกับดราม่าช่องอื่นนะครับสำหรับบูมนำส่งทุกบาท ทุกสตางค์บ่มีขาดพี่น้องครับผมเราทำทุกบาทนะครับผู้ใดมาหมามาด่านี่ผู้ใดมาด่ามานี่บอกกับข่อยได้เลยนะครับ อ่ามีอ่า คุณสุเพนแจ่มกระจ่างนะครับห้าร้อยบาทนะครับ มีแม่ณัฐการสามร้อยนะครับมีแม่น้องอลิสหนึ่งพัน มีพี่สุจินจากเยอรมัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทมีพี่ตุ๊กตา อี ยู สองพัน บาทนะครับมีคุณถาวรมีลัสนะครับห้าร้อยบาทนะครับรวมเป็น หกพัน กับห้าสิบบาทนะครับ เอ่อเงินที่ร่วมสมทบนี้นะครับมันเป็นตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วนะครับผมบูมน้อยก็ต้องเอ้ยบ่แม่นก่อนปีใหม่โอ้ย เอ่อก่อนที่บูมจะขึ้นไปอ่า ไปกรุงเทพนะครับก่อนก่อนที่บูมจะขึ้นไปงานเดินแบบนะครับบูมน้อยก็ เอ่อจดไว้หมดนำส่งช้าบูมน้อยต้องกราบขอโทษด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ อ่าจะเอา เสื้อไปแจกนะครับผมมีหลายคนพี่น้องเดี๋ยวบูมน้อยก็จะอ่านรายนามให้ครบทุกคนนะครับผม เอามากางให้ครบทุกคนพี่น้องครับบ่อยากให้มันมีปัญหากันมันเดี๋ยวมันสิมีกันดราม่ากันอีกนะครับพี่น้องครับ ถ้าใครข้องใจหรือว่า F เอ่อเขาเอิ้นยังเกาะ ถ้ามี FC เอ่อคนไหนข้องใจหรือว่ายังไงก็คุยกับบูมน้อยได้นะครับผมบูมน้อยไม่อยากให้ไปมาม่าว่างุ้นว่านี่นะแม่พี่น้องครับ
ป้าซอใส่ได้ได้
นี่ มีมีโอ้อันนี้ปลาซอก็มาเลือกเสื้อแล้วหมวยหมวยไปลงมาขอยเสียอะไรซื้อนะครับ
วัยรุ่น จ้าป้าซอ จ้าป้าซอจ้าก่อนเพื่อนแล้วนะเนี่ยขอบคุณค่ะ
มี ใช่ อ่านนะครับผม อ่าพี่สิริพรให้จักกีหนึ่งตัวนะครับพี่สิริพรมอบให้จักกีหนึ่งตัวให้โจ้กกอกหนึ่งตัวแล้วก็มีอ่าแม่นนท์ให้จักกีสองตัว พี่สิริพรกับแม่นนท์นะครับให้น้องจักกีให้โจ้ เอ่อให้ ให้เออให้โจ้กกอกนะครับผมนี่อันนี้ถุงนี้นะอ่าถุงนี้ผ่านไปนะนะครับผ่านไปนะครับต้องอนุโมทนาบุญกับ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็ถุงนี้นะครับ ถุงนี้จากพี่เจี๊ยบสองตัวให้มานาหนึ่งตัวไทยบ้านนอกหนึ่งตัว
แต่บ้านนอก
อ่า ให้ไทยบ้านนอกนี่ถุงนี้นะผ่าน อ่าต่อไป
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยถุงนี้ขึ้นใหญ่เถอะเลือกเลยครับป้าซอ
เอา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 ตัวเล็กมันเอาหมดแล้วนะสี่ตัวห้าตัว
นี่ เนี่ย อันนี้คุณปยาสุนันทารอดแจกคนแก่มอบให้พี่กิแจกคนแก่สิบตัวนะครับนี่ อยู่นี่เด้อนี่เด้อครับผมนี่ก็จะเอาไปให้พี่กินะครับนี่เราก็จะทยอยนำส่งนะครับผมป้านเฮียนข่อยแม่พี่น้องข่อยว่ามันรถอันรถดินอันรถสิบล้อหนึ่ง
โอ้
ดินหลายแห้ง
ของป้าห้าตัวแล้วขอบคุณค่ะ
จ้าของป้าซอนะห้าตัวเนาะ
ตัวค่ะห้าตัวค่ะขอบคุณค่ะเพราะว่าพอดีเลย
นะครับ โอเคครับผมครับ อ๋อ
หนาวเนาะ
ตัวเล็ก
อันอัน
จ้ะ
หนาว
นี้ใครใครเอามาแจก
อ่ะไม่ไม่ที่เหลือเมื่อคืนเลย
อ๋อที่เหลือจากหมู่บ้านอ๋อที่เหลือจากเขาแจกหมู่บ้าน
เมื่อวานก็ไปแจกมาแต่ว่า
แล้วก็ พี่นกให้พี่บอยแมงกะบี้
แมกกาบี้
ห้าตัว แม่นบอ
ห้า
พี่นกให้พี่บอยแมงกะบี้ห้าตัวอาพาน
ที่หนูนากับไอ้นั่นอีกห้าตัว
แล้วก็ พี่นุช
อันนี้มันใหญ่ไป
หรือว่าพี่สาวนะครับให้เปิ้ลให้แม่ค้าส้มตำซี่ตัวให้น้องไอเดียน้องชายน้องมะต่อยนะครับหนึ่งตัว
เออใหญ่ได้ แต่แต่แต่
ให้น้องเลหลานปลาลองหนึ่งตัว แล้วก็ยายอุ่นสองตัวนี่อ่า
ย่าอุ่น
ย่าอุ่นนี่นะนี่นี่นี่ครับผมแล้วก็จากใครอีก
ให้ยานัดเนี่ย
แล้วก็จาก พี่แจง พี่แจงหกตัวแจกคนแก่ที่กกอกนะครับแม่นบ่
แมน
พี่แจงกก หกตัวแจกคนแก่ที่กกอกนะครับผม
จ้า
อ่านะครับผมหวังว่า FC นะครับคนที่มาร่วมบริจาคก็หวังว่าหวังว่าจะดูคลิปดูอยู่เนาะนะครับหวังว่าจะดูอยู่นะครับผมก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ พี่นกให้พี่หนูนากับแพมห้าตัวแบ่งกันนะครับ จากพี่นกให้พี่หนูนากับแพมห้าตัวแบ่งกันนะครับนี่ อ่าผ่าน แล้วก็ให้พี่ต่อยมอบให้ พี่ต้อยมอบให้พี่บ่าวชิดกับช่างกีฝากไว้ร้านแม่คำใสสองตัวมวยมวยมวย เดี๋ยว ที่นี่บูมหน่อยกะจะ นำส่งกันได้บัดนี้พี่น้องครับบูมหน่อยกะสิเอาไปส่ง อัน พี่ชิดกับอันพี่กีก่อนนะครับผมผู้เพิ่นสือเฝ้าไปกรุงเทพเมื่อนี้นะครับก็อนุโมทนาบุญกับ FC ทุกท่านนะครับขอให้ร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องเด้อนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม เดินทางไปไสกันตลอดปลอดภัยนะครับปีใหม่มาถึงแล้วนะครับเราก็จะผ่านเทศกาลปีใหม่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้ผ่านโควิดไปด้วยกันนะครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ